เปิดเปิด
สวัสดีครับ
โยโย่
วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ พี่เซตนะครับ ใน ทำร้ายคุณยาย
พี่
แล้วทำไมประตูปิดอ่ะอ๋อเด็กทุกคนกลับมาแล้ว
อยากรู้ไหมว่าเพลงอะไรที่เราจะไม่ติดลิขสิทธิ์เลย
อะไร อะไร คู่มือแพทย์นี่ผมต้องซื้อติดตัวไว้
งั้นเดี๋ยวหนูจะทำให้ดู
อ๋อ
เพลงที่หนูแต่งเอง
โอเค
<laughs>
คู่มือแพทย์ที่ผมต้องซื้อติดตัวไว้เพราะถ้าผมเป็นยายอ่ะแล้วเลือดมันลดใช่ไหม แต่ว่าผมว่าตอนที่เป็นยายแล้วเลือดลดอ่ะก็ไปกินน้ำเอาก็ได้นะมาเล่นด่านนี้ดิด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้เออด่านนี้ ไม่นะได้ด่านนู้น
คุณได้คุณสอง
<coughs> โอ้เบคอนเป็นยาย
อยากเป็นอ่ะ
น้องมาเล่นได้ไหม
หนูเล่นได้ไงหนูทำงานอยู่อ่ะ
โอเค เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้เขาปั้นมาเล่นด้วยนะ ทำไมยายเลือด200วะ แต่ว่าด่าน ถามว่าด่านเนี้ยมัน ไม่สนุก กว่าด่านของเล่นสนามเด็กเล่นตรงไหนแล้วครับ ตรงที่ด่านสนามเด็กเล่นมันมีบาซูก้าไง แต่ว่าด่านเนี้ยมันไม่มีบาซูก้าไง คือบาซูก้าเป็นอะไรที่ดีมาก มันดีตรงที่มันยิงทีนี่ยายแบบเฮือกกระอักเลือด เดี๋ยวเราจะ คือวิธีเอาอาวุธแรงๆนะครับที่สามารถทำ damage กับยายได้โคตรจะแรงนะครับ วิธีก็คือเก็บกุญแจครบ3ดอก แล้วไปไขกล่องที่ต้องใช้กุญแจ3ดอกในการเปิด แล้วเราก็จะได้ลูกระเบิดไฟอะ ไอเด็กเบ็ด เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดคำหยาบผมแค่บอกไอเด็ก
เปล่าก็เขาเวรวัน
มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ศุกร์ไงเขาเวรวันศุกร์ก็
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กที่เวรวันศุกร์
นี่นะครับกล่องนี้นะกล่องสีเขียวแบบเนี้ยมันจะมีระเบิดไฟนะ ซึ่งจะทำ damage ต่อยายแบบ โอ้โหเลยแหละ คือโอ้โหเลยนะ มันทำ damage เยอะมาก แอมยายเหลือ22ภารกิจ21ภารกิจโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยหากุญแจไม่เจอ อ้าวเจอแล้วแต่ไม่โดนเพื่อนแย่ง เจอแล้วแต่โดนเพื่อนแย่งบ้าไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนมีคนเคยขึ้นไป โกงจริงจริงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกุญแจ แปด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 แล้วในนี้ผมจำได้มันมีกล่องอยู่ นี่ ไขด้วย3แต่อย่าเผลอคลิกรัวๆนะครับ เพราะว่านี้ มันคือระเบิดไฟ ซึ่งถ้าเผลอคลิกโดนตัวเองมันจะทำ damage มหาศาลที่อาจจะทำให้เราตาย ได้เลยนะครับ ฉะนั้นอย่าคลิกรัวเกินไปนะครับ ไม่กล้าคลิกเลยเนี่ย
พี่เสียงอ่อนกว่าเดิมเยอะเลย
คลิกไปแล้วเอ้ย
ท่านผู้ชมรู้ไหม
โอ้ย
ว่าพี่หนูอ่ะเวลาอยู่กับหนูนะ
โอเคเก็บครบ 3 แล้ว
ไม่เคยเสียงเบาแบบพูดกับท่านผู้ชมนี่แหละ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บหินไปหายายก่อน
ไม่เคยเลย
ยายอ้าว ปาใส่กระจกก็ไม่โดน ยายเหลือ17 16โอ้ทำไมภารกิจเหลือ ไปเร็ว ไปเร็ว ห้องนี้แหละ ใช่ยังไม่โดนไข มัส เมซี่
พี่
เมซี่เลย มาระเบิดสุดคู่ใจของผม ยายอยู่ไหน ยาย ยายอยู่ไหน ยาย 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 ยายอยู่ไหน ทำไมยายหายอ่ะ แต่ถ้ายายทำภารกิจเด็กก็จะรู้แล้วเพราะมันจะขึ้นแจ้งเตือน แต่ยายหายไปเลยแบบหายไปไม่ทำภารกิจไม่อะไรเลย บนนี้ก็มีกล่อง อีกเหมือนกันโอ้ เจอยายแล้ว
ยายทำอะไรอยู่พี่
ยายออกมาข้างนอกจะยิงเด็กเอ้าเฮ้ยระเบิด ทำไมไปตรงนู้นล่ะเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่ระเบิดไร้ประโยชน์ โป้ง
ยายเก่งการต่อสู้มั้งพี่
มันกระเด็น โดนตัวยายแล้วมันก็กระเด็นออกไป สุดยอดมากเลยนะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ดึงดึง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ดึงดึง
เฮ้ย ติดลิขสิทธิ์ด้วย
ไม่นะเพลงนี้มันไม่ใช่ บอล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 เอ๊ะ
ถ้าหนูหัวเราะ
ตูดเอ้า
หนูกลัวว่าถ้าหนูร้องเพลงนี้แล้วจะมีคนเอาไปทำเพลงอ่ะ
โอ้โห ปาด แบบ เฉียวตูดยายไปนิดเดียวโอ้โห เด็กเอ้าผมโดน มีหินอยู่ข้างๆชึบ ตูดูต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 ูดูเอ้าโอเคโดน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  เลือดเหลือ70กว่าเดี๋ยวนะ อ๋อมันมีบาซูก้าด้วยทุกด่านด่านนี้ก็มีอ่ะ แต่ไม่รู้ <coughs> ตรงนี้ยายอาจจะต้องมาเก็บกวาด นั่น หิน เอาไว้ดักรอยาย ยายอาจจะมาเก็บกวาดก็ได้เลยดักรอ ยายเหลือ7ภารกิจแต่ยายหาย เพื่อนยายอยู่ไหนอะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ ยายอยู่ไหน ออกมา
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เองไม่ต้องมาพูดเลย
ยังไม่รู้ยังไม่
ยายอยู่ไหน ต้อง ยายอยู่ไหน โอเคเจอแล้วเฮ้ย
พี่ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เกือบไปแล้ว
ไม่ของจองใช่ไหม
ไอ้ยาย แตกไปซะ แตกไปซะ
พี่ไปหาระเบิดก่อน
แตกไปซะระเบิดมันไม่มีแล้วไง เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ
ใช่ไม่เข้าใจ
เอ้ยเปิดเข้ามา นี่ตาหลิวหรืออะไร ใช่ หิน
ตะลิ้วตะหลิว
หิน มีหินในห้องนั้นด้วยเหรอ คือน่าจะมีเขาปลายายนะ แล้วปลาพลาดอยู่ในนั้นหรือไม่เขาก็ไปเอาของแล้วทิ้งของไว้ตรงนั้น เฮ้ย จึ๊บ โอเคโอ้ยตาย
พี่ อ่ะพี่ตายเหรอ
ไม่ยายชนะ เฮ้ยไป continue โอเคไปเล่นกันต่อ ผมซื้อไอ้ ให้ยายไว้ ผมซื้อไอ้นี้ดีกว่า เอาไว้ให้ยายนะเอาไว้ใช้ตอนที่ผมเป็นยายอ่ะ ปึ๊บไปเล่นเลย โหวตด่านนี้เลยเฮ้ยเพื่อนผมเห็นถึงความสนุกของด่านนี้คือด่านนี้หนึ่งมันกว้างสอง quest ง่าย คือเหมาะกับทุกคนน่ะ แต่ว่าเด็ก เล่นสนุกมากเลยนะด่านเนี้ย โอ้ยทำไมไม่เป็นผมวะยายอ่ะ
เกือบเป็นพี่
คือตอนที่เป็นยายมันรู้สึกสนุกมากเลยนะครับเอาจริง
แต่ quest โคตรเยอะ
โอเค ไป
พี่ไม่เล่นสไลเดอร์ก่อน
พัว ไปขึ้นบ้านนี้เลย นี่เน้นเก็บของครับ เน้นเก็บของแล้วมาไขนะ โอ้โห โอเคอยู่ใกล้มาก อ่ะติดบั๊ก ติดบั๊ก
ติดบั๊กต่างหากพี
โอเคหายติดบั๊กแล้ว
่
หายติดบั๊กแล้ว หายติดบั๊กแล้วครับ
และต่างหากพี่
แจ๊ เอิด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 เหมือนเด็กคนหนึ่งเขาจะฉลาดนะ เขาพยายาม มารอไว้ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่นะ หากุญแจต่อแล้วก็หายายด้วย เนี่ยเตรียมพลั่วมาแล้ว มาขุดหน้า อยู่ไหน เฮ้ยตัวมาซะเห็นแล้ว เจอแล้ว เปิดเข้าไป ยายอยู่ด้านนอกหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่อยู่ ยายอยู่ไหนอะ แต่เหมือนเขาจะรู้นะ เห็นผมเดินมาอย่างเนี้ย ไปเก็บของกันเพื่อน ใช่ ไป หายอยกันเพื่อน บาซูกา บาซูกา เฮ้ยยายรู้ยายรู้ยายรู้ ยายรู้เหรอ ยายรู้เหรอ นี่รู้มากนะเราอ่ะ อ้าว โดนเตะเฉย รู้มากนะเราอ่ะ เออ รู้มากมันไม่ดีนะยาย อ้าว ไม่นะยาย ยายหลบแบบดิจิตอล เออ เออ แบบนี้มันหลบไม่ดีนะยาย หัดเป็นยายแต่หลบมันไม่ได้นะ
พี่หนูถามอะไรหน่อย
อะไร
ถ้าเกิด เรา เปิดเพลงแล้วทีเนี้ย
หัดเป็นยายก็ต้องไม่หลบ
ถ้าเราเปิดเพลง
สิ่งที่เด็กเขาเอามานะยาย
เพลงอะไรก็ได้อะสมมติเพลงน่ารักชิปุ้ง
เออ เอ้
อันนี้เราร้องเหมือนในเพลงมากเลยเราจะติดลิขสิทธิ์ไหมอะ
ยมาแล้วจ้าอุ้ย บอกแล้วนะคะว่ายายว่าอย่า ไม่ติดเพราะอยากไปหลบนะ อย่าไปหลบเอ้ยยายยอมไม่ฆ่าเหรอ ยายยอมไม่ฆ่าเหรอนี่ มันดูไม่มีศักดิ์ศรีเลยว่ะ ยายยอมไม่ฆ่าเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย เหมือนยายยอมไม่ฆ่า มันดูไม่มีศักดิ์ศรี ในกล่องมักจะมีของดีนะครับ และไออีโต้นี่แหละของโคตรดีเลย โอเคยาย เดี๋ยวผมช่วยเอง เฮ้ยเจอแล้ว ของตั้งสองอย่างแน่ แต่สิ่งที่น่าสนใจ คือไอ้นี่ กุญแจตราบใดที่มีมันเราสามารถไปเปิดกล่องหยิบของใหม่ได้ทุกเมื่อที่เจอกล่อง แต่ว่าบาซูก้าคือสิ่งที่ทำให้ พอ เฮ้ยยายจะไปทำภารกิจเหรอ เฮ้ยเป็นยายอย่าหัดทำภารกิจ อย่าหัดทำภารกิจ บอกแล้วอย่าหัดทำภารกิจโอ้ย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  เป็นเด็กด้วยกันนะเฮ้ยอย่านะอย่า อย่าไม่แต่จะคิด เฮ้ยยายจะทำภารกิจจริงๆด้วยครับทุกคน เหมือนยายก็จะไม่ยอมแล้วนะยายจะทำภารกิจแล้วอะ ไปเก็บของ มีของโจรอีกยายเหลือ32ภารกิจไม่ต้องห่วงนั่นแค่ภารกิจแรกของยาย แล้วภารกิจที่สองคือ มาอยู่ในห้องสักห้องหนึ่งแน่ผมเคยเป็นยายในด่านนี้ นั่นไง จริงด้วยแล้วเตะเข้ามาในนี่ แล้วสะดวกมากเพราะว่าได้หาของได้อย่างง่ายดาย หาของมา โยนใส่ยายต่อไง เอ็งรู้หรือเปล่า
ใครอีก
ฮะ ยายอยู่ไหน ยายอยู่นี่เหรอ ยายอยู่นี่เหรอ เอ้ยยายอยากไปไหนเฮ้ย
จนไม่เห็นกับตา
ยายกินยาอุ้ย ยายหัดกินยา ยายหัดกินยา
พี่
อะไร
สำหรับยายต้องร้องเพลงนี้จนไม่เห็นกับตา
ยา ยหัดกินยา
จนหัวใจบ่เจ็
ไม่ต้องร้อง รำคาญ
บ ดีบ่มีมึงเจ็บ
เอ้ย เดี๋ยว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 นะ
หัวใจที่ให้เจ้า
มันมีของปลาอีกไหมมีของปลาอีกไหมมันมีของปลาอีกไหม
ว่าสิว่าบ่ได้
ผม มีกุญแจ
จนคือบ่จังสัน
บอกว่าไม่ต้องร้องไงผมมีกุญแจแต่ไม่มีกล่อง
เกิด ยินกลางหัวกันเอาที่ตา
แล้วยายอ่ะ เดี๋ยวนะยายอ่ะ แล้วยายอ่ะ เหมือนยายไล่กินยาแล้วครับ ยายเริ่มกินยาแล้ว กินยาอะไรเหรอยาพารา
พี่ดังหรือยัง
เติมเซตามอนด้วย ยาพาราเซตามอน
พี่ดังหรือยัง พี่ดังหรือยัง
เฮ้ยโอเคเจอแล้ว บ่มบ้าบ่มบ้าโบย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เร็ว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 อีโต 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 อา อย่างน้อยอีโต้ที่ผม ปักไว้คนอาจจะเห็นแล้วก็เอาไปปาใส่ยายก็ได้ อีโตอยู่ไหน ไหนอีโตโอเคผมเป็นตัวล่อ เดี๋ยวนะมันมีอะไร
พี่มีเลือดไหม
ระเบิดควัน มันช่วยอะไร
ที่หนูดูมาทั้งหมดคือต้อนนี้ของพี่อ่ะ
ไม่ได เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ
เนี่ยตอนนี้ของพี่อ่ะเก่งสุดละ
อย่าอย่าอย่า เดี๋ยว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 โอ้ ยายลืมกินยาห้องนี้แฮะ ตูม ยายซ้ำศพเด็กโอ้โหควัน ขโมงเลย แสดงให้ทุกคนเห็นว่ายายอยู่ในห้อง เอ้ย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 เหมือนยายจะเดินไปใกล้ๆห้องที่มียาผมทนไม่ไหว ผมทนไม่ได้ ยายห้ามเดินไปใกล้ๆห้องที่มียา เดี๋ยวยายจะกินยาไง เฮ้ยแล้วมันจะมา โอ้โหอปัตตคา
อาป่าใจอาป่าเตเตเทนา
เอ้ ยอุ้ยอุ้ย thank you
อาป่าใจยา
กำลังจะออกมาพอดีเลย
เทเทคือ
thank you นะครับ มา อุ้ย เหมือนยายจ้า เอ๊ะของปลาเว้นนอกทำไมอ่ะอ้าว โถ่เอ้ยระเบิดไฟเหรอ ยายโดนไหมหรือว่าโดนเต็มเต็มไหมโดนเต็มเต็มเลยดิ้นอยู่บนพื้นเหรอ อ้าวแล้วโดนอีกแล้ว ไปเก็บของมาเด็กๆปาใส่ยายซะ ของในห้องนี้หมดแล้ว หมดแล้วแล้วยายก็ไป ไล่ทรมานเด็ก โดยการยิง แล้วยายใกล้ห้องที่มียามากเลยตอนเนี้ย ยายอยู่ใกล้มาก ในห้องนี้ไม่มีของ หาของที่พอจะปาใส่ยายได้โอ้ ของสปอนใหม่ว่ะ เจอแล้ว ต้องเดินมาโคตรไกลเพื่อเอาของชิ้นเดียว เอ้า ยายกินยาเหรอ หัดกินยาแล้วเรา เดี๋ยวได้เจอดีแน่กินยาเหรอ
ยายก็ต้องกินยาเป็นอยู่แล้วดิพี่
กินยาเหรอ เดี๋ยวโดนแน่ หัดกินยาเหรอ ยายสมัยนี้ หัดกินยา ผมรู้ว่า quest สุดท้ายของยายอยู่ไหน เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว ของนี่มันพอปลาใส่ยายได้ของที่พอปลาใส่ยายได้โอเค เจอแล้วของที่พอปลาใส่ยายได้ มาเก็บก่อนแล้วไปเลย เฮ้ย ใครมันปามาตรงนี้วะ มันยายแถวนี้เหรอ เอาปลามาเล่นเพื่อ อะไร เพื่ออะไร แล้วยายทำ quest เสร็จแล้วนี่เนี่ย ยายเหลือ30ภารกิจสุดท้าย29ภารกิจสุดท้าย แล้วยายกินยาด้วย ยายอยู่ด้านนอกหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่แล้วยายอยู่ไหน ยายหายตัวไป ได้ยายอยู่ในห้องนี้แน่เลยนั่นเนี่ย เพราะว่าเด็ก โดนเตะออกมายังไงล่ะ อุ้ยโอเค thank you ยาย เตะผมมาจุด ที่จะทำให้ยายตาย เฮ้ย ปาใส่อย่างนั้นเร็วๆก่อนภารกิจยายจะเสร็จสมบูรณ์ โอ้ยยายเสร็จภารกิจสุดท้าย
พี่ร้องเลยเหรอ
คือเล่นตั้งนาน
สมควร เพราะพี่เก่ง
อะไรเล่า
โลภมากราบหาย
ไม่ได้โล ไม่ได้เล่า ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เอาไอ้นี่ไปด้วย
หายจริง
เข็มฉีดยา
โลภมากราบหาย
ร้านค้ามีอะไรบ้าง เฮ้ยเขาเข้าไปเล่นกันแล้ว เข้าไปเล่นดิ กดเล่นอยู่ตั้งนานเอาอันนี้ได้ไหม
พี่รู้จักแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้รู้จัก เฮ้ย เย้ ทุกคนได้เห็นผมเป็นยายแล้ว ยายมาแล้วใจหลานเอ้ย ยายเป็นเด็กดี เฮ้ย ไม่ใช่
ยายนะชอบไม่ใช่เด็ก
ว่าแต่ไอเด็กพวกนี้มันเตะยังไงเหรอจ๊ะ ยายอยากรู้อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นยายอยากรู้เดี๋ยวนะ เตะเด็กยังไงไม่ทราบ เดี๋ยวค่อยเตะเด็ก เฮ้ยตรงนู้นใช่ไหม ไปแล้ว ยายวิ่งแล้วอ๋อ ภารกิจอยู่ในห้องนี้เหรอ โอเคยายวิ่งแล้ว ภารกิจอยู่ตรงเอ้าเฮ้ย ยายโดน damage รัวๆยายวิ่ง ยายวิ่ง เฮ้ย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 รีบทำรีบทำรีบทำคลิก คลิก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  หนีผมจะไม่เตะนะเพราะว่ามันเตะลำบาก ผมจะขึ้นไปด้านบน แล้วทำ quest รัวๆนี่คือเทคนิคการเล่นยาย ของผม มีบนนี้ด้วยหลาน ตายได้ เฮ้ย วบ อ้าว โอเคยายเห็นแล้ว quest ยายอยู่ตรงไหน หลานยายรู้เอ้า โดนเหรอโดนได้ไงวะ ยายรู้ยายเห็นอ่ะ ยายรู้ยายเห็นว่าหลานจะทำอะไรกับยาย โอ้ยทำไมมันโทษอ๋อที่มันโทษนานเพราะมันเป็นทำอย่างเดียวไงหนึ่ง quest เนี่ย คลิกไปเลย ไอ้นี่ตายไปซะ ตายไปซะ เดี๋ยว quest ต่อไป มันจะเอาอีโต้มาปาใส่ยาย ยายนี่เป็นที่รักสำหรับเด็กที่อ้าว เดี๋ยว ยาย
ยาย
ลุกลุกยายลุกลุกลุก
ยายคิดจริงๆเหรอว่าเป็นที่รักสำหรับเด็กอะ
ลุกลุกลุกยายยายยายทำ quest ทำ quest
เด็กเอาอีโต้มาฆ่ายายแล้ว
ทำ quest โอ้โห เดี๋ยวนะ quest สุดท้ายอยู่ไหนอยู่โอ้โห อยู่บนนู้นเลยล่ะ โอ้ผมจุกหลบ การโจมตีของเด็กน้อย นี่ไอเด็กน้อย
คนดูทุกคนเรียก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อ๋อ quest มันอยู่แบบ ชั้นบนสุดของบ้าน
พี่ให้หนูพูดมากเถอะ
ชั้นบนสุดของบ้าน ซึ่งวิธีไปก็คือ
อันนี้เหมือนแม่มากกว่า
ออกนอกบ้าน
พี่อันนี้เหมือนแม่
นี่เอ้ยมันเด็ก
อุ้ย พี่เมื่อกี้พี่กดที่อะไร
เด็กต้องโดน เด็กดื้อต้องโดนอะไรเอานั่นไงผมเตะ ได้ เตะได้เอ้ยมันมีเด็กตามผมมาว่ะ มันมีเด็กตามผมมาว่ะ ออกนอกบ้านก่อน
ทำไมพี่
ซิกแซก
ไม่วิ่งให้เร็วกว่านี้
ซิกแซกก็ไม่ไหว นี่มุมบ้านมุมบ้านมุมบ้าน วิ่งมันมีพลังงานจำกัดนะเฮ้ย นี่
อันไหนพลังงาน
ขึ้นบันได
พลังงานอยู่
นี่ไงตอนขึ้นบันไดอะเด็กจะปาของไม่โดน เร็วเร็วเร็วเซาะมุมบ้านเซาะมุมเซาะมุม ก็เซาะ เซาะมุมเซาะมุมอ๋อ
ซิเซ็ก
นี่เร็ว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 
เซ็ก เอากุญแจสิพี่
เก็บใยแมงมุมอย่างง่ายเลย
ทำไมพี่ไม่เอากุญแจ
อ๋อ ยายไม่จำเป็นต้องมีกุญแจดอกจ้าร้าน ยายนะเก่งออก ไอเด็กพวกนี้นี่ แกต้องตายสักวันหนึ่ง เฮ้ย นั่นไง เห็นแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลืมไป ว่าเรามีเลือด ของตัวเอง เราต้องรักษาเลือดไว้แล้ว ผมต้องไปหายากินแล้ว ต้องไปหายากินแล้ว เก็บพลังงานแล้วรีบเซาะหลังต้นไม้เราหนีไปเลย
พี่ลืมตรงไหน
เร็ว เพิ่งรู้ตัวว่าเลือดลด
เดี๋ยวพอหนูระบายสีเสร็จมาดูว่าพี่อะ
เอ้ย
เลือดเท่าไหร่
โอ้ เด็กมันรออยู่ เด็กมันรออยู่ เด็กรักยายจริงๆ เดี๋ยวนะ quest มันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ชั้นใต้ดินเนอะ ไปไงอ่ะ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งไอ้ร้าน ยายขอเตะก่อน อ๋อ ไปตรงนี้นี่เอง แสดงว่ายายเดินมาถูกทางด้วย โอ้โห เลือด ขนาดตายยังทำ quest ได้อะดูดิ ยายหลอนมาก ยายสุดหลอน
ร้อนราบาบี้
เกือบ โอเค งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ